เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone iPad นะครับผม
สวัสดีครับ มาพบกับช่างเป้อีกตามเคยนะครับผม วันนี้ ช่างเป้นะครับ ก็ มีงานงานหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น งาน เปลี่ยนแบตเตอรี่ iPad นะครับ ตัวนี้จะเป็น iPad mini 4 นะครับ โมเดล A1550 นะครับ ก็อาการที่มาเนี่ย เห็นไหมครับ แบตเตอรี่บวมนะครับทำให้ดันจอออกมานะครับ ตัวนี้ ดันจอออกมาดีนะครับ ที่จอยังไม่เสียนะครับ ก็ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้านในนะครับ โอเค งั้นเราไปดูเลยดีกว่านะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทำการ เอาจอขึ้นมานะครับ ตัวจอเนี่ยปกติแล้วจะมีตัวกาวนะครับ ติดไว้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ ถูก แบตเตอรี่ดันออกมาแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตัวจอเนี่ยมันไม่ติด กับตัว body เครื่องนะครับ ก็สามารถ แกะขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวผมจะแกะจอขึ้นมานะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ โอเค พอเปิดมาได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมก็ ตรงทางด้านนี้ครับ จะมีแผ่นเพจ นะครับ ที่ยึด ตัวแพรจอนะครับ แล้วก็ตัวแพรแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอด ขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ มีน็อตอยู่2ตัวนะฮะ ผมลืมบอกไปนะครับ ไขควงที่ใช้ขันนะครับ ก็ จะเป็นไขควง4แฉกนะครับ ตัวนี้ พอเรา ขันแผ่นเพจออกมาแล้วนะครับ ก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ ค่อยๆงัดแผ่นเพจขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวแพรด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะมีอยู่ 3 ขั้วนะครับ อาจจะสังเกตดูว่าจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ ที่ เราทำการถอดออกนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะใช้บลูสติ๊กนะครับในการแยกมานะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะฮะ โอเค ผมจะถอดจอออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่า เราจะต้องมีการ งัดตัวแบตเตอรี่ออกมานะฮะ ผมเลย ป้องกันโดยการเอาตัว จอออกมาก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เดี๋ยวเราทำการ เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับผมดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใต้แบตเตอรี่เนี่ยก็ จะมีตัวกาวอยู่นะครับผม อยู่ด้านใต้นี่นะฮะ ผมก็จะค่อยๆแซะไปทีละนิดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เอาตัวแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับผม หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปแทนที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบตตัวใหม่นะครับ ที่ผมได้ทำการ สั่งมานะครับ โอเค นะครับ โอเค ผมก็ ใส่แบตตัวใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บว่าตัวแบตก็จะมีกาวอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับ ผมจะเอาตัว จอเนี่ย ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองทำการเปิดเครื่องดูนะฮะว่า เครื่องจะเปิดติดใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ประกบตัวจอลงไปก่อนนะครับ ผมจะลองกดเปิดเครื่องนะครับ โอเคเครื่องเปิดติดนะครับผม ตัวนี้นะครับ แบต มีทั้งหมด 83% นะครับผม ทางด้านนี้นะฮะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การไลฟ์สด นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ iPad mini 4 นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าอยากจะ ติดต่องานซ่อมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE นะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่หน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็จะมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ จะมี อยู่ที่เมกะบางนานะครับ สาขา Union Mall แล้วก็สาขา Terminal Asok ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ